คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการบันทึกไฟล์ Word นะครับให้กลายเป็นไฟล์ PDF นะครับเพื่อไปใช้งานต่อนะครับโดยที่เราสามารถทำได้โดยไม่ต้องง้อโปรแกรมนะครับหรือไม่ต้องง้อตัวแปลงไฟล์ใดๆให้ใช้วิธีการนี้ได้เลย ก็เดี๋ยวผมจะลบไฟล์ PDF เก่าก่อนเนาะลบไปแล้วนะครับจากนั้นนะครับวิธีการให้เราเข้าไปที่ไฟล์งาน Microsoft Word ของเราได้เลย โอเค และเมื่อเรานะครับอยู่ที่ไฟล์งาน Microsoft Word แล้วนะครับให้เรากดไปที่ไฟล์นะครับตรงนี้เลยไฟล์นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆนะครับกดที่ Print นะครับตรงนี้เลยมันจะมี Print อยู่ให้กดเข้าไปเลยครับ โอเคจากนั้นนะครับตรงนี้สำคัญในหน้านี้มันจะแสดงหน้า Preview หรือว่าตัวอย่างที่เราจะปริ้นนะครับในทางกลับกันมันก็จะแสดงตัวอย่างนะครับที่เราจะบันทึกเป็น PDF นะครับ ถ้าเราอยากปรับเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้ากระดาษเนาะจะทำให้มันแคบลงหรือว่ากว้างขึ้นนะครับก็ปรับตรงนี้ได้เลยหรือว่าจะปรับกระดาษก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็น A4 A3 A5 นะครับก็สามารถปรับได้จากตรงนี้เลยทั้งนี้นะครับก็สามารถปรับเป็นแนวตั้งแนวนอนได้นะครับ หรือปรับเป็นคอลัมน์ก็ได้นะครับ1 2 3 4 คอลัมน์นะครับก็ปรับตรงนี้ได้เลยแต่ที่สำคัญนะครับเราสามารถเซฟตรงนี้เป็นไฟล์ PDF ได้นะครับจากที่มันเป็นไฟล์ Word อยู่เนาะ วิธีการเซฟนะครับให้เพื่อนๆกดไปที่ Printer ตรงนี้นะครับ มันจะมีให้เลือก Printer ตรงนี้อยู่ให้เรากดเข้าไปและปรับเป็น Microsoft Print to PDF นะครับ ปรับเป็น Microsoft Print to PDF กดไปเลย โอเคก็จากนั้นนะครับให้เรากด Print ตรงนี้ได้เลย โอเคครับในหน้านี้นะครับมันก็จะให้เราเลือกโฟลเดอร์เนาะที่เราจะเซฟไฟล์ PDF ไปยังโฟลเดอร์ที่เราเลือกนะครับก็เลือกโฟลเดอร์ให้เรียบร้อยจากนั้นทำการตั้งชื่อไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็สามารถตั้งชื่อไฟล์ของตัวเองได้เลยสมมุติว่าผมตั้งเป็นงาน PDF แล้วกันเนาะPDF โอเคจากนั้นเมื่อเราเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยนะครับและตรงนี้มันขึ้นว่า PDF document ในลักษณะนี้แล้วให้เรานะครับกดเซฟได้เลยเซฟตรงนี้นะครับ เนี่ยครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการแปลงไฟล์จากไฟล์ Word เป็นไฟล์ PDF นะครับจากนั้นเรามาดูผลลัพธ์กันครับก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราได้เซฟไฟล์ไว้นะครับโอเคขึ้นแล้วนะครับจากตรงนี้นะครับเป็นไฟล์ Word แปลงเป็นไฟล์ PDF นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่าจะมีตัวหนังสือเพี้ยนหรือว่ามีตัวหนังสือตกบรรทัดหรือไม่นะครับก็กดเข้าไปดูได้เลย โอเคก็ออกมาเป็นรูปแบบที่สวยงามเลยนะครับไม่มีตัวหนังสือเพี้ยนอักขระเพี้ยนนะครับการจัดหน้าก็ออกมาสวยงามตามที่เราตั้งไว้เลย นี่นะครับก็เหมือนกับไฟล์ Word ทุกประการเลย โอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับวิธีการเปลี่ยนไฟล์ Word นะครับให้กลายเป็นไฟล์ PDF เพื่อนๆก็อย่าลืมนำวิธีนี้ไปปรับใช้กันได้นะครับไม่ได้ยากเลยสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ